วิธีการโปะที่จะลดต้นของหนี้บ้านของเราให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน ระหว่างการโปะรายเดือนกับโปะรายปี หลายคนน่าจะสงสัยใช่ไหมคะ จะสังเกตว่าแต่ละปีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ละปีที่ 1 เท่านี้ ปีที่ 2 เท่านี้ ปีที่ 3 เท่านี้ บางธนาคารนะคะ อาจจะไม่ได้ฟิกทั้งหมด 3 ปีเหมือนกัน ดังนั้นเงินงวดก็ต่างกัน ดอกเบี้ยต่างกัน เราโปะรายปีอะค่ะ เราจะไปโปะในดอกเบี้ยที่มันต่ำที่สุดในสิ้นปี จริงๆแล้วดอกเบี้ยมันถูกมาตั้งแต่เดือนที่ 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ ให้ทยอยโปะทีละเดือนจะดีกว่า เพราะว่าดอกเบี้ยถูกในปีที่ 1 นะคะ ตั้งแต่เดือนที่ 1 จนถึงเดือนที่ 12 ให้เราทยอยโปะค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านมันคิดจากยอดหนี้คงเหลือเสมอ ดังนั้นถ้าสมมติว่าในเดือนที่ 1 นะคะ เราโปะต้นเข้าไป เดือนที่ 2 ก็จะคิดจากยอดหนี้คงเหลือนะ มันก็จะทยอยลดหนี้ลงลดหนี้ลงเรื่อยๆค่ะ เราโปะเดือนที่ 5 มันก็จะไปคิดจากยอดคงเหลือของเดือนที่ 4 ซึ่งมันผ่านการโปะต้นมาแล้วทำให้หนี้หมดเร็วได้ดีกว่าค่ะ มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ เห็นภาพกันเนาะ บางคนได้โบนัสมาสิ้นปีจะโปะอีกทีได้ไหม แล้วแต่เราออกแบบนะคะ แต่ถ้าอยากให้หมดเร็วจริงๆค่ะ โปะรายเดือนด้วยและโปะรายปีด้วยจะดีกว่า จะทำให้หนี้บ้านลดเร็วกว่าค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เอาที่เราไหวนะคะ ที่เราสบายใจ เพราะว่าเราต้องจับจ่ายใช้สอยในเรื่องอื่นๆอีกนะคะ วางแผนการเงินให้ดี และกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวค่ะ โอเค ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ